สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีหนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับไบโอมหิมะอีกแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือการปลูกต้นไม้ในไบโอมหิมะนั่นเองนะครับ ผมก็สงสัยว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ในไบโอมหิมะเนี่ยเราจะสามารถปลูกได้หรือเปล่า แล้วก็ต้นไม้เนี่ยจะเปลี่ยนสีเหมือนต้นสนหรือเปล่านะครับ ก็เลยทำให้ผมสงสัยขึ้นมานะครับว่าต้นสนเองเนี่ยก็ยังเป็นสีขาวเลย แล้วถ้าเป็นต้นไม้อื่นๆเนี่ยจะเป็นสีขาวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันดีกว่านะครับไป ผมจะลองทุกต้นเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะลองปลูกต้นสนเองนะครับ อ่า เป็นต้นสนที่เราปลูกขึ้นเองนะครับ ปรับหน่อย โอเค แล้วก็ใส่มูลเข้าไปนะ ตอนแรกผมหามูลไม่เจอนะครับ อู้ ทำไมต้นนี้ดูใหญ่จัง <laughs> ต้นที่เราปลูกเองนะครับ ดูต้นใหญ่มากนะครับ <laughs> ใบเป็นสีขาวนะครับ ก็ต้นสูงมากเลย ดูสีปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ โอ้โห เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นต้นเชอร์รี่นะครับ ต้นเชอร์รี่ก็จะพบได้กับป่าทั่วไปนะ ที่เป็นผลสีแดงๆนั่นเองนะครับ โอเค ปลูกได้นะ ใส่ปุ๋ยโตไหม โตหรือเปล่า ไม่โตนะครับ เดี๋ยวลองลองใหม่ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนดินดูเนาะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ดิน อ๋อ โอเค เปลี่ยนได้ อ่ะ เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ อ่ะ ผมลองเปลี่ยนเป็นดินปกตินะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า โอเค เกิดนะครับ ถ้าโตในทุ่งน้ำแข็งก็จะมีใบสีขาวๆปนสีเขียวๆนะครับ ซึ่งด้านบนก็จะเป็นสีขาวๆเนาะ แล้วก็มีผลเหมือนกันนะครับ ลองดู สีเหลืองจะกลายเป็น อ่า เป็นใบสีเหลืองนะครับ สีเหลืองด้านล่าง แล้วก็มีสีขาวด้านบนนะครับ รู้สึกว่าดินสีฟ้านี่จะใช้กับต้นสนได้อย่างเดียวนะครับ อ่า ต้นพีช โตนะครับ ต้นพีชโต ใบเป็นสี โอ้ย ติดบักต้นอะ <laughs> โอเค ต้นพีชโตได้เหมือนกันนะครับ ใบด้านล่างเป็นสีชมพู ด้านบนก็เป็นสีขาวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นชีดานะครับ โตเหมือนกันนะครับ เป็นแต่ต้นเล็กมากเลยอะ <laughs> ไม่ต้นใหญ่เหมือนในป่าเลยอะ ได้นะ โตได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้นอาร์เบอร์นะ โตได้เหมือนกันนะครับ แต่เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์เปลี่ยนไป <laughs> อ๋อ วอลนัท ตัวนี้เป็นต้นวอลนัท ไม่ใช่ต้นอาร์เบอร์นะครับ เดี๋ยวผมหาต้นอาร์เบอร์ก่อน ก็อันนี้เป็นต้นวอลนัทนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ใบสีเขียวๆนะครับ ลูกดกมากเลย อันนี้เป็นต้นอาร์เบอร์นะครับ ได้นะครับ ต้นสูงเลยคราวนี้ <laughs> ต้นสูงมากนะครับ โอ้ เหมือนกันนะครับ ก็คือใบเป็นสีเขียวนะ แต่ด้านบนเป็นสีขาวนะครับ โอเค เราลองหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปลองพืชที่แปลกๆกันบ้างนะครับ ผมมีวิธีแล้วสำหรับสองต้นนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูใบเขาเลยดีกว่านะครับ ก็คือผมจะลองใช้ใบพวกนี้นะ อ่า ใช้ใบละอองดาวนะครับ ใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ อ่า ใบหูหยาง แล้วก็ใบไม้เจนนะครับ โอเค อันนี้เป็นสี่ใบที่เรายังไม่ได้ลองเนาะ เพราะว่าปลูกไม่ได้นะครับ เราลองกันเลยดีกว่านะครับ เป็นใบละอองดาว ลองดู โอเค ใบละอองดาวเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในไบโอมหิมะก็จะกลายเป็นสีขาวเนาะ ต่อไปก็จะเป็นใบไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ก็ได้จากบอสงูเนาะ เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ อ้าว ขอใบนี้เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเหมือนเดิมแล้ว ก็เป็นสีขาวนะครับสำหรับใบไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นใบหูหยางนะครับ สีขาวเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ใบไม้เจดนะครับ หรือว่าไม้หายากที่อยู่บนดาวของรัฐนั่นเองนะ ลองดู เป็นสีขาวนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ผมลืมเลยต้นไผ่ ลองดูใบไผ่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ใบไผ่ไม่เป็นสีขาวนะครับ อืม แย่จัง <laughs> ใบไผ่ไม่เป็นสีขาวใบเดียวเลยนะ ที่เหลือเป็นสีขาวหมดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็นำมาลองให้น้องๆดูกันนะ ก็คือการปลูกต้นไม้ต่างๆในไบโอมหิมะ ลองดูว่าใบจะเป็นสีขาวหรือเปล่านะครับ สรุปก็คือเป็นสีขาวได้นะ ด้านบนก็จะเป็นสีขาว ด้านล่างก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ยกเว้นแค่ใบไผ่นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าเขาอาจจะไม่ได้ปรับมาหรือเปล่านะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ